สวัสดีค่ะ จากร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตพาลูกค้ามาชม บริเวณรอบๆนะคะ ด้านข้างของร้าน เค เอส แทรกเตอร์ นะคะ วันนี้ก็มีลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ แวะเข้ามาชมนะคะ สนใจรถ L อ่ารุ่น M เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะคะ รถรุ่นใหญ่เลยวันนี้นะคะ ก็ลองขับขี่กันไปนะคะ ชอบคันไหนก็ลองขับขี่กันได้ค่ะ ร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะจากทุกๆที่ด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาดูข้างๆนะคะ ยังรอนะคะ รอลูกค้าเป็นเจ้าจับจองเป็นเจ้าของรถของร้านเราอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ลูกค้าตัวรถนะคะในราคาต่างๆ นั้นก็จะเป็นราคาที่ได้ตัวรถไปดันผาหลังนะคะ พร้อมส่งฟรีสามร้อยกิโลนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าที่สนใจมองหารถอยู่นะคะ ก็เข้าแวะมาดูมาชมกันได้ ช่วงนี้เป็นการจัดโปรนะคะ จัดโปรส่วนลดได้เยอะนะคะ ลดเยอะเลยนะคะ ส่วนลดนะคะ หลายคัน สามารถโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หรือจะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สี่ หก เจ็ด ห้า ห้า อันนี้เฉพาะบริเวณด้านรอบข้างๆนะคะ ด้านในยังมีอีกนะคะ หรือจะโทรหรือจะเข้ามาก็ได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เชิญเข้ามาแวะมาดูมาชมกันได้ เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ช่วงนี้จัดโปรนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็ แวะเข้ามากันได้นะคะ หรือโทรสอบถามมาได้นะจ๊ะ พร้อมส่งฟรีสามร้อยกิโล สนใจรุ่นไหนก็เชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ